หน้าฝนแล้ว ถ้าค้ำบ่อยู่ก็ค้ำสองค้ำสามไปโลดนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันมื้อนี้นะครับ พาพี่น้องเข้าสวนกล้วยนะครับ หลังจากที่ฝนตกติดกันสี่มื้อห้ามื้อนี่นะครับ พุ้นนะ โอ้ย กล้วยล้มต้นหนึ่งเลย อันนี้ที่ล้มนี่เชือกผมขาดนะครับ เชือกต้องให้แน่นนะครับ ถ้ามันขาดนี่ล้มเลย นี่ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ของผมมันขาดออก มันก็เลยหัก ถืกฝน โอ้ย ซื่นปานหยังกล้วยครับ กำลังงามเลย เพื่อตัดขายหลายหลายต้นแล้วนะครับเด้อ ที่เหลียวเห็นลางต้นก็บ่มีหมาก เพราะผมตัดขายหลายชุดแล้ว นี่ สวยงาม มื้อนี้สิพามาขุดหน่อกล้วยนะครับ แล้วก็มาเบิ่งสวนกล้วยน้อยนำนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งสวนกล้วยเนาะครับเนาะ เข้าแต่ป่าหน่อไม้แล้วก็ได้ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยชุดน้อยนะครับเด้อ ชุดนี้ ชุดน้อยนี่ถืกฝนนี่ก็งามเด้อครับ พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งบ่ได้ หนาตึ๊บ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วฝนตกเลยนะครับ เดี๋ยวรออีกจักอาทิตย์ก่อนนะครับ ค่อยสิใส่ปุ๋ยอีกอาทิตย์สองอาทิตย์พุ้นละครับ พุ้นน่ะ โอ้ย สวยงามคักอีหลีครับ พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิขุดหน่อกล้วยให้ลูกค้านะครับ เพิ่นสั่งมา เดี๋ยวจะขุดส่งไปให้เพิ่น วับ อันนี้ก็เริ่มเกิดปลีแล้ว อันใดที่มันเป็นใบอันเนี้ยตัดออกได้เลยนะครับเด้อ ใบเหลือง ใบเหลืองใบไหม้นะครับ ตัดออกได้เลย อันนี้ก่อนน่ะมันฮ้อนนะครับเนาะ มันก็เลยเหลืองแบบนี้นะครับ ตัดออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับเด้อ เข้าหน้าฝนใส่ปุ๋ยได้เลย งามไว มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ คอมเมนต์ว่ากล้วยนะครับ บ่ต้องปาดหน่อออกก็ได้ ว่าซั่นเพิ่นว่า มีคลิปหนึ่งที่ผมสอนพี่น้องปาดหน่อกล้วยนะครับ กล้วย 3 เดือน ให้ปาดหน่อออกได้เลยนะครับ เพื่อรักษาต้นแม่มัน เพื่อเลี้ยงต้นแม่ให้ต้นแม่มันใหญ่นะครับ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า คุณเอาความคิดเห็นส่วนตัวของคุณมาสอนในทางที่ผิดๆ ว่าซั่น ผมก็เลยว่า มันสิผิดได้แนวใดกล้วย 3 เดือน ถ้าขุดออกมันก็ตายเลยตั๊วผมว่า กล้วย 3 เดือนแล้วมันสิใหญ่พอปานใด 3 เดือนเต็มที่ก็ส่ำนี้ครับ เพียงแอว ถ้าขุดออกเลย สมมุติว่าขุดออกเนี่ย สามหน่อสี่หน่อจั่งซี้ คือสับฮากเบิดเลยนะครับ กล้วยน้อย 3 เดือนนี่ ฮากมันสิสามหน่อก็เต็มที่แล้วครับนี่ อ้อมต้นเลยนะครับ เพื่อเพิ่นเข้ามาเบิ่ง เพิ่นว่าให้ผมไปเรียนเกษตรมาใหม่ เพิ่นว่า โอ้ยเนาะ ผมเลยตอบไปว่าห้องเรียนกับชีวิตจริงมันต่างกันนะครับ กับที่เฮาได้ลงมือปฏิบัติเฮ็ดนะครับ มันต่างกันเด้ ขุดออกไปสามหน่อสี่หน่อนี่มันก็ตายแล้วกล้วย บ่แม่นว่าสิปาดจั่งซี้อยู่ตลอดนะครับ ถึงเวลาก็ต้องปล่อยให้หน่อมันใหญ่นะครับ มีช่วงมีเวลาปล่อยให้มันใหญ่ นี่เห็นบ่ คือจั่งซี้ผมปล่อยหน่อให้หน่อมันใหญ่แล้ว คือถึงช่วงเวลาที่เฮาสิเอาหน่อมัน อันนี้ก็ตัดไปแล้ว นี่ครับ ปล่อยหน่อแล้ว ผมเริ่มปล่อยหน่อเบิดแล้ว บ่แม่นว่าสิปาดอยู่ตลอดนะครับ เข้า 7 เดือน 8 เดือนนะครับ เริ่มปล่อยให้หน่อมันใหญ่เลย ถ้ามันสูงจนเกินไปก็ให้ตอนลงจักหน่อยก็ได้ แต่ว่าอย่าตอนต่ำนะครับ เชิญไปขุดโลดกล้วย 3 เดือน หน่อมันสิหน่อส่ำใด ขุดไปขยายพันธุ์โลดเพิ่นว่า ส่ำนิ้วก้อยนี่ หน่อกล้วย 3 เดือน โอเคครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาขุดหน่อกล้วยกันเลยนะครับ ขุดรอบต้นไว้ก่อนนะครับเด้อ จากนั้นก็เอาเสียมมาแทงหน่อกล้วย ก็จะแทงง่ายนะครับ อันนี้มันบ่แม่นเสียม มันเสียมงัดนะครับ ผมบ่ทันได้เฮ็ดใหม่อยู่ นี่นะครับ หลังจากที่ขุดแล้วก็มาแต่งฮากมันออกนะครับ แต่งออก ถ้าเฮาขุดรอบๆ แล้วนะครับ มันจะขุดง่ายเลยครับเด้อ หน่อกล้วยพี่น้องเบิ่งครับ นี่พี่น้องท่านใดสนใจหน่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มช่องทางการติดต่อไว้นะครับ ใต้คำอธิบายนะครับ ให้พี่น้องแอดไลน์ผมมาเลยนะครับ มาครับ ตัดปลีกล้วยกันเลย ฝนตกถืกโทรศัพท์ก็ล้วนคัก นี่ คือบ่ถึง ตัดแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใบข้างบนนี่ยังก็ตัดออกเลยเด้อครับเด้อ ใบธง เสร็จละ ต้นหนึ่งพี้ ทางพี้ครับ ค้ำนะครับ ช่วงนี้จะเข้าฝนนะครับ หน้าฝนแล้ว ถ้าค้ำบ่อยู่ก็ค้ำสองค้ำสามไปโลดนะครับ เอาแบบมั่นใจไว้ดีกว่านะครับ ว่าสิบ่ล้ม เล็มออกให้เบิดเลย ข้างบนก็ถ้าทำความสะอาดได้ก็ทำความสะอาดเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันสิเน่าคานี่นะครับ มันสิเป็นแหล่งเชื้อรานะครับ แล้วก็เฮ็ดให้กล้วยเฮาเป็นเชื้อรา เฮ็ดให้กล้วยเฮาเน่านะครับ ต้นใดอีกอะ ตัดออกสียาวๆ เลยนะครับ 15 เซน เหลือไว้ 15 ถึง 20 เซนนะครับ อย่าตัดใกล้หลาย เพราะอิหยังคืออย่าตัดใกล้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ถ้าเฮาตัดแล้วมันจะขึ้นเชื้อรานะครับ ตัดไกลๆ แฮ่งดีนะ บ่ครับนี่ เชื้อรามันสิกินเข้าไป มาต้นนี้ต้นหนึ่ง โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ดเต็มเลยป่ากล้วย มีแต่เห็ดตายเบื่อ นี่ ปั๊บ ตัดจักต้นก็นับเบิ่งนะครับ แล้วก็หาแนวมาหมายไว้ เขียนวันที่ไว้นะครับ เฮาค่อยสิฮู้จักว่าครบรอบมื้อตัดมื้อใด ตัดปลีออกแล้ว 55 มื้อนะครับ ค่อยตัดขายได้ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดปลีกล้วยต่อก่อนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนนะครับมื้อนี้ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับเด้อ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับ อันนี้ทำความสะอาดออกให้เบิด ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ ชึบ